สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ อ่ามาพบกับผมนะครับพี่ๆบอยพระรองนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เก้าสิบห้า แล้วนะครับพี่ๆอ่าจะใกล้จะครบร้อยแล้วครับอีกห้า อี พี ก็จะครบร้อย อี พี แล้วนะพี่ๆก็ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับพี่ๆที่ อยู่ด้วยกันมานะครับที่สนับสนุนบอยพระรองมาโดยตลอดนะครับ อ่าแล้วก็สวัสดีพี่ๆที่เพิ่งเคยดูบอยพระรองเป็นคลิปแรกนะครับ บอยพระรองก็เป็นช่องแบ่งปันพระเครื่องนะครับสายย่อยๆสายรองๆนะพี่ๆบอยพระรองไป เป็นสายย่อยๆสายรองๆรับประกันแท้ทุกรายการนะครับ พระแท้เงินแท้นะครับ อ่าพระแท้เงินแท้ ไม่มีวัดดวงนะครับ ถึงจะเป็นพระย่อยแต่ไม่มีวัดดวงนะครับ ตามคอนเซปต์ช่องนะครับพี่ๆตามสโลแกนช่องนะครับพระย่อยพระรองนะครับ ถูกใจถูกราคาค่อยแบ่งไปนะครับพี่ๆ ถูกใจถูกราคาค่อยแบ่งไปนะครับอ่ามา รายการแรกเลยดีกว่านะครับ เอาอันไหนดี นี่ เหรียญหลังหนุมานมหาปราบครับรุ่นมหาปราบหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนมีใครรู้จักหลวงพ่อไหมครับ หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพน นี่นะครับพี่ๆ ใบหน้าสวยๆคมๆคมๆอย่างนี้นะครับ สองหกเจ็ดเก้านะครับ อ่าหมายเลขสองหกเจ็ดเก้า อันนี้เป็นกรรมการนะพี่ๆตอก เก้า เก้าตัวนะครับนี่นะครับเก้าตัวหนึ่งอยู่นี่เก้าสี่ตัวอยู่ข้างๆนะครับ อันนี้ซีนเดิมนะพี่ออกพระ พระออกตั้งแต่ปีห้าแปดแล้วนะครับ นี่หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนไม่ตัดปีกข้างหลังก็จะเป็นหนุมานครับ อ่ารุ่นมหาปราบนี่ นี่นะครับปีห้าแปด มีใครรู้จักหลวงพ่อไหมครับ หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะพี่ๆนี่ สวยๆเลยกล่องเดิมๆ นี่นะครับ ไม่รู้แปลว่าอะไร อ่าใครรู้จักหลวงพ่อ เอาสี่ร้อยห้าสิบครับ นี่ชุดอันนี้น่าจะเป็นเหรียญกรรมการนะไม่ตัดปีก สี่ห้าศูนย์นะครับ องค์ต่อไป รับการแท้ทุกรายการนะครับพี่ๆองค์ต่อไป อันนี้เป็นพระปิดตานะครับ นี่ ปิดตาวัดบวรนะครับครบเจ็ดรอบนะครับ สมเด็จพระสังฆราชนะครับ ปีสี่สิบนะพี่ๆตะกรุดสามดอกนะครับ แท้ทันนะครับอันนี้เป็นเนื้อใบลานนะพี่ๆนี่ดำๆเข้มๆสวยๆเลยครับ นี่นะครับตะกรุดสามดอกนิยมนะครับพี่ๆ ปีสี่สิบทันนะครับ นี่นะครับดูพี่ๆ เนื้อดำเข้มขังมากนะครับ ดูรอย ฉับข้างข้างหูนะครับ นี่ นี่นะครับตะกรุดสามดอกนะพี่ๆนิยมนะครับ นี่บาง บางเว็บนี่ขายพันกว่าเลยนะพี่ๆพี่ๆสามารถเข้าไปดูก่อนได้นะครับเข้าไปดูราคาก่อนได้นะ นี่นะครับ ครบเจ็ดรอบวัดบวรนิเวศนะครับ อ่านี่นะบอยพระรองได้มาวันนี้นะครับ ที่ ตลาดพระวัดห้วยปราบนะครับวัดห้วยปราบอยู่ อยู่ปลวกแดงระยองนะพี่ๆนี่ นี่ปีสี่ศูนย์ตะกรุดสามดอกไม่มีกล่องนะครับพี่ๆอ่านี่นะครับ เจออย่างนี้สายย่อยๆสายรองๆเรามาไม่เช่ามาไม่ได้ครับพี่ๆสวยมากสวยดำ เข้มขลังดี อันนี้ทันนะครับทันสมเด็จพระสังฆราชนะพี่ๆ อันนี้ออกปีสี่ศูนย์นะครับตะกรุดสามดอก ใครชอบ พระ แบบนี้นะครับใครชอบแบบนี้เอาไปสามห้าศูนย์พี่ๆสามห้าศูนย์นะครับนี่ ตะกรุดสามดอกนะครับนิยมนะพี่ๆต่อไปเป็นรูปหลวงพ่อกลวยนะครับปีหกหก หลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามปีหกหกนะครับ ข้างหลังเป็นหนุมานเชิญธง อ่า วัตถุมงคลของหลวงพ่อกลวยก็ ออกจะว่าออกทุกปีก็ออกนะพี่ๆแต่ว่านะครับข้อดีก็คือ จะเป็นทางวัดออกออกเองนะครับ ต่างวัดต่างวัดนี่แทบจะไม่มีได้ออกเลยนะพี่ๆมีไม่กี่วัดนะครับที่ได้ทำวัตถุมงคลของหลวงพ่อกลวยนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นลูกศิษย์ลูกหาก็ เช่าได้แบบสบายใจได้นะครับ ของเลียนแบบยังทำไม่เหมือนเท่าไหร่นะครับ ของเลียนแบบยังทำไม่เหมือนครับอันนี้เป็นรูปฉากขาวนะหลวงพ่อกลวย อ่านี่ตรง องค์หลวงพ่อก็จะเป็นเม็ดสีนะนี่ครับ หลังเอเป็นยันนูน นี่นะครับ หลวงพ่อกลวย ปีหกหกนะพี่ นี่นะครับ อ่านี่นะครับ ใครชอบบานนี้เอา เอาสองร้อยพี่สองร้อยบาท ลองดูนะ ลองดูนะครับ ต่อไปก็ได้หลวงพ่อทองมาสามองค์นี่ถูกใจมากเลย ไปเจอ ไปเจออยู่ ที่เดียวกันนะครับกับไอ้นี่ครับวันนี้บอยพระรองไป ไปเดินห้วยปราบนะครับเพราะว่าไปส่งงานที่ระยองนะครับ ที่นิคมอมตะซิตี้นะครับก็ได้แวะไปตอนเช้านะอันนี้เป็นรวยทันใจหลวงพ่อทอง นี่ครับหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับปีหกสี่นะครับ ยาแดงสวยๆเลยพี่ๆกระไหลทอง ให้ชัดๆ แกะเลยดีกว่าพี่ๆ จะได้เห็นชัดๆนะครับ อันนี้ซีลเดิมนะ นี่ผมเพิ่งแกะเนี่ย ปกติผมก็ผมจะไม่แกะนะ แต่อันนี้เพื่อให้พี่ๆได้มองชัดๆนะครับ มองดูจมูกความสวยนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจไม่เป็นไรนะครับ แกะเลยดีกว่า มันในซีลมันเลี่ยมไม่เอ้ยมันมองไม่ชัดอ่าจมูกโด่งพี่ๆนี่นะครับ จมูกโด่งนะพี่ๆมีแตะนิดนึงครับ แต่จมูกโด่งนะไม่บี้ไม่แบนนะครับ เป็นยาแดงนะครับ ลงยาทำถือว่าทำได้สวยเลยพี่ๆนี่ ลองขุดลองอะไรถือว่าทำประณีตเลยนะครับ กนก อ่าถือว่าทำได้ดีเลยพี่ๆเหรียญนี้นะครับ เป็นทรงเสมาก็ถือว่าสวยอยู่ ข้างหลังนะครับ ก็จะมีรวยทันใจแล้วก็ต่อโค้ดหมายเลข หนึ่งสามสามแปด อ่าผ้าใหม่ก็จะมีรอยกลึงพวกนี้นะพี่ นี่นะครับ รอยกลึงตามขอบนะครับ นี่ ข้างหลังก็จะเป็นยันดวง นี่ปีหกสี่นะครับพี่ๆพร้อมกล่องเดิมนะครับกล่องเดิม พี่ๆท่านไหนชอบเอาไป เอาไปสองร้อยพี่ๆเอาไปสองร้อยบาทรวมส่งแล้วนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ เอาไปสองศูนย์ศูนย์อ่าพี่ๆท่านไหน ชอบนะครับหรือ รับได้กับราคานะครับเอาไปพี่ๆสองร้อยบาท รวมส่งแล้วนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ต่อไปก็จะเป็นเต่าหลวงพ่อทองนี่ รุ่นนี้พี่ๆถามหากันมาเยอะมากเลยนะครับนี่วันนี้ไปเจอกล่องเดียว นี่นะครับ ไปเจอกล่องเดียว ปีเต่าปีหกสองนะพี่ๆนี่ออกปีหกสองครับ เต่าพระสังกัจจายนะพี่ๆหลวงพ่อทอง องค์นี้ก็จมูกสวยเลยจมูกเต็มเลยนะครับ อ่า ไฟจะจ้าหน่อย เถิบไฟออกนิดหนึ่ง นี่นะครับ ข้างหลัง ซีลเดิมนะครับพี่ๆก็จะตอกโค้ดทองตรงนี้นะครับแล้วก็หมายเลขหนึ่งสี่หนึ่งหกครับ โดยรวมพระเรียบร้อยนะครับพี่ๆโดยรวมพระเรียบร้อย เป็นเนื้อทองแดงนะ อ่าเป็นเนื้อทองแดง รู้สึกว่าจะ บอย พระรอง อี พี ก่อนน่าจะปล่อยไปองค์ละสองร้อยหรือสองร้อยห้าสิบครับ อี พี นี้ได้มาไม่แพงนะพี่เอาไปหนึ่งห้าศูนย์นะครับเนี่ยมีองค์เดียวนะครับ หนึ่งห้าศูนย์นะพี่พี่ หนึ่งห้าศูนย์ อ่า ได้มาไม่แพงก็ปล่อยไม่แพงนะครับได้มาแพง เพิ่มอีกนิดนึงก็ขยับเพิ่มอีกนิดเดียวนะพี่ๆเนี่ยก็ตามทุนนะพี่ๆไม่ว่ากันนะครับ ได้มาถูกบอย พระรองก็ปล่อยถูกนะครับ อันนี้หลวงพ่อทองเหมือนกันนะครับ เหรียญรูปไข่ครึ่งองค์หลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ รุ่นสร้างบารมีครบรอบ หกสิบเก้า ปีนะพี่ๆออกวัดแจ้งนอกปีหกศูนย์อ่าพระดีปี ลึกของหลวงพ่ออีกองค์หนึ่งนะครับรุ่นแรกปีห้าสี่ อันนี้ปีหกศูนย์นะ ที่วัดแจ้งนอกนะครับ เหรียญนี้โดยรวมถือว่า บอยพระรองส่องแล้วครับเหรียญโดยรวมก็ถือว่าสวยเลยนะพี่ๆจมูกเต็มๆเลย หลวงพ่อทองตอนนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะแรงแบบเงียบๆนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาในกลุ่มนี้ก็ คึกคืนดีเหมือนกันนะครับ พี่ๆดูความสวยนะพี่ๆนี่นะครับ แกบล็อกเหมือนหลวงพ่อมากเลยนะครับ สวยมากพี่ๆดู ผมยังชอบเลยนะครับ แล้วก็ต่อโค้ดนี่สร้างบารมี ต่อโค้ดนะครับ โค้ดเต็มเลย หมายเลขสองหกสี่ จานหน้าจานหลังนะพี่ๆอยากให้พี่ๆดูนะครับสำหรับ สายหลวงพ่อทองนะพี่ๆนี่นะครับ ปีหกศูนย์ นี่นะครับ จานเต็มเลยนะพี่ๆหลวงพ่อจานให้เต็มสูตรเลยนะ หลวงพ่อท่านเมตตา จานให้นะครับ นี่ อ่ามีองค์เดียวนะพี่ๆมีองค์เดียว มีองค์เดียวนะ พี่ๆท่านไหนชอบนะพี่ๆ เอาไปสี่ห้าศูนย์นะครับ เอาไปสี่ร้อยห้าสิบบาทนะ พร้อมกล่องนะครับพี่ๆ อ่านี่นะครับลองดูนะ สี่ห้าศูนย์ ผมว่า น่าจะเช่าได้นะพี่ๆราคานี้นะครับ สี่ห้าศูนย์ ต่อไป ต่อไปเป็นชุดเหมาปิดท้าย เพราะว่าวันนี้ไปเดิน ไอ้มันก็จะไม่ได้มีจะมีโอกาสได้คัด นิดๆหน่อยๆนะพี่ๆมีเพราะว่า บอย พระรองก็มีเวลาช่วงเช้าประมาณชั่วโมงอ่ะได้ไปเดิน เดี๋ยวให้พี่ๆดูคร่าวๆอันนี้เป็นเหรียญยืนหลวงพ่อเกษม จะส่องให้ดูก่อนครับ นี่ครับ ปีสองเจ็ดนะพี่ๆอันนี้ปีสองเจ็ดปีลึกเลยนะแท้ทันหลวงพ่อเกษมนะครับ อ่านี่ครับ รุ่นเสตุวารีอันนี้เหรียญที่หนึ่ง หลวงพ่อเกษมเหรียญที่หนึ่งเดี๋ยววางไว้ก่อน ต่อไปก็เป็นหลวง หลวงพ่อทวดปีห้าแปดนะครับ นี่นี่เป็นปีห้าแปด อันนี้ไม่แน่ใจว่าออก ออกที่ไหนนะอันนี้ไม่แน่ใจพี่ๆอันนี้ไม่ไม่ไม่ทราบ นี่นะครับแต่สวย มีโค้ดนะนี่พี่ๆท่านไหนทราบก็เอาไปนะครับนี่เหรียญอย่างนี้ แต่สภาพนี่สวยมาก บอย พระรองไม่มีข้อมูลหาข้อมูลไม่เจอนะ นี่นะปีห้าแปด แล้วก็ อันนี้เขียนว่าหลวงพ่อกุยนะพี่ๆคันธวังโสครบรอบ ครบรอบกี่ปีเนี่ย เจ็ดสิบเอ็ดปี พระเหนือพระป่าซางลำพูนนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญชุบนิกเกิลเก่านะพี่ๆนี่ เหรียญชุบนิกเกิลเก่านี่เจ้าของเขาเก็บดูอะดูรู้เลยว่าเก็บเก่านะ ใครรู้จักนะครับ ให้ไปด้วยนะครับชุดเหมาสามแล้ว องค์ที่สี่ก็จะเป็นล็อกเก็ต ล็อกเก็ตไอ้ไข่นะปีหก หกสองหรือหกสามนี่แหละพี่ๆนี่ นี่นะครับ อ่าให้ไปด้วยนี่ล็อกเก็ตแท้นะครับนี่ แล้วก็หลวงพ่อคูณ อ่าหลวงพ่อคูณหนึ่งเหรียญเป็นห้าแล้วนะครับ เหรียญหลวงพ่อพานโป่งกระสังปีห้าเก้านี่ หกนะครับต่อโค้ดนะพี่ๆนี่ต่อโค้ด เจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่คำดี เอ้ยหลวงปู่จำเฮ้ยจำปี กาญจนบุรีนะครับปีสองสองนี่พระดีปีลึก อ่าหลวงปู่จำปีนะครับเป็น เจ็ดรายการนะครับแปด องค์ที่แปดก็เป็นเหรียญหลวงพ่อหิน วัดโคกกวดมั้ยปี ปีห้าห้าเท่าไหร่นะห้ากว่านะครับเดี๋ยวสอง ปีห้าสองนะครับอยุธยานี่ใครรู้จักบ้างเลี่ยมวินเทจ หลังเป็นยัน ยันคล้ายๆยันหลวงพ่อกันเลยนะ นี่ อยุธยาก็ต้องยันนี้แหละเนาะ อ่านี่นะเป็น แปดแล้วนะครับเก้า องค์ที่เก้าเป็นหลวงพ่อโสธรปีสามเก้า นี่นะครับ สวยๆเลยให้ไปด้วย นี่สวยมากพี่ๆหลวงพ่อโสธรองค์นี้นะครับ อ่าให้ไปด้วยนะครับ นี่องค์ที่เก้าองค์ที่สิบ สิบองค์นะพี่ๆสิบองค์ นี่ให้ไปหมดนี่แหละ สิบเป็นขุนแผนหลวงปู่สิงห์ทองนะ จันทบุรีนะประภากโล อ่าพร้อมภาพถ่ายนะครับเป็นสิบองค์ สิบองค์เอาไปในราคาเท่าไหร่ดีพี่ๆเอา พี่ๆลองคำนวณดูนะครับว่าตกองค์เท่าไหร่นะครับ หักค่าส่งออกห้าสิบบาท ก็เหลือ เอาเท่าไหร่ดีเอาสองร้อยห้าสิบ อ่าพี่ๆท่านไหนรับไหวนะครับ สองห้าศูนย์นะครับ สองห้าศูนย์นะพี่ๆหักค่าส่งออกเหลือเหลือพระสองร้อยนะครับ ตกองค์ยี่สิบบาท ผมว่าซื้อได้อยู่นะ อ่า นี่ได้ได้ชุดนี้ไปก็น่าจะคุ้มแล้วนะ ชุดชุดนั้นก็ถือว่าแถมแล้วกัน เนี่ยผ้าอย่างเงี้ยใช้สองพี่ๆสององค์เนี้ย ถ้าพี่ๆท่านไหน อยาก อยากเป็นเร็วนะสำหรับพี่ๆที่แบบเพิ่ง เพิ่งเริ่มดูพระนะครับ นี่ เราสามารถส่องดูธรรมชาติความคม ความคมของพระได้นะพี่ๆนี่ เนี่ยถ้าพี่ๆส่องชินตานะผมว่า แม่นแม่นขึ้นอีกเยอะนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เพิ่ม เพิ่มความรู้ของตัวเองอะพี่ๆเราชินตาเราจะ เราจะเห็นเราจะรู้ไปเองนะครับ เนี่ย พวก ขอบตัด ธรรมชาติของเหรียญอย่างนี้นะครับ อืม อันนี้ปีใกล้กัน อันนี้ปีสองสอง อันนี้ปีสองเจ็ด นี่นะครับ ความคมของเหรียญนะครับ อ่า มันใช้ดูได้นะ พี่ๆใช้ดูได้จริงๆนะครับ นี่นะครับ ผมก็ ผมก็ฝึกจากเหรียญแบบนี้แหละพี่ๆ ไม่มีอาจารย์ไม่มีคุณครูนะครับ ดูเองล้วนๆนะครับ อ่า สองห้าศูนย์นะ โม โมแค่นี้นะพี่ๆ สองห้าศูนย์ พี่ๆท่านไหนรับไหวกับราคานะครับ อ่า นี่นะครับ ชุดนี้เป็น อี พี ที่เก้าสิบห้านะครับ พี่ๆท่านไหนถูกใจ ถูกราคาองค์ไหนก็นี่นะครับ ศูนย์หกห้าห้าแปดหกสี่เก้าสามสอง อีกเช่นเคยนะครับ อ่า โอเค อี พี นี้ก็คงต้องลาพี่ๆไปก่อน เออ มีพี่ๆขอดูไว้นี่ ขอดูมานานแล้ว อยากให้ดูหน่อยนึงครับ นี่นะ เป็นรูปหลวงพ่อเงินนะครับ บานนี้ บานนี้บอยพ่อรองได้มาในราคาสามร้อยบาทนะ พี่ๆนี่ไปเดินตลาดนัดเจอนะครับ เจออยู่ประมาณเกือบสิบรูปนะครับ จังหวะไม่มีตังค์พอดีนะครับ มีตังค์อยู่ห้าร้อยได้มาบานเดียวเสียดายมาก เป็นรูป เป็นรูปงาน น้ำมันนะพี่ๆ กระดาษน้ำมัน ผมว่าสามร้อยก็ซื้อได้อะ นี่ผมก็เลยซื้อมาบานหนึ่ง อ่า โอเคนะ พี่ๆ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากดูนะ ไม่ได้แบ่งนะครับ องค์นี้ เอ้ย บานนี้ไม่ได้แบ่งนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ พี่ๆท่านไหนชอบก็ ทักมานะครับ อี พี นี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ